วิธีการตัดพื้นหลังออกนะคะ ลบพื้นหลังออกจากรูปของเราทำให้เวลารูปของเราเนี่ยไปแปะอยู่ที่ไหนเนี่ยทำให้ดูโดดเด่นโดดเด้งออกมาขายดิบขายดีแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะที่ทุกคนต้องเตรียมเนี่ยไม่ใช่แอปหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นความใจเย็นๆทุกคน เพราะว่าไอแอปเนี่ยมันจะมีหน้าตาแบบทำให้เรางุนงงแล้วเราอยากจะออกเต็มทีแล้วอ่ะ เพราะว่ามันมีความงงมากอ่ะ มันไม่ค่อยเหมือนแอปอื่นเท่าไหร่ แต่ว่าแอปเนี้ยมันดีมากอ่ะ เออ มันดีจนเราต้องยอมเรียนนะคะ ตอนแรกเราก็รู้สึกว่า <laughs> เมื่อไหร่จะบอกสักที เมื่อไหร่จะรู้ว่าแบบ เมื่อไหร่จะเป็น พี เอ็น จี เมื่อไหร่มันจะเป็น green screen สักทีอะไรอย่างนี้ แต่แบบ โอ้โห อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เอง เราก็ต้องแบบค่อยๆเรียนกันนะคะ ใจเย็นๆทุกคน ค่อยๆทำนะคะ โหลดมาแล้วลองไปทำดู สู้ค่ะ โดยการที่เราจะมาใช้แอป Ibis Paint ตัวนี้
เลยนะคะ
ไปโหลดแอปนี้มาเล่นได้เลย อย่างแรกนะคะ เราเข้าไปเนี่ย เราก็ไปสร้างตรงนี้นะคะ อันใหม่ กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลือกขนาดได้เลย ถ้าเป็น หนึ่งหนึ่ง เนี่ยก็อย่าง ไอ จี ใช่ไหม สามสี่ หรือว่า เก้าสิบหก เนี่ยก็จะเป็นแบบ YouTube เนาะ อันนี้เราก็ขอเลือกเป็น หนึ่งหนึ่ง ไปก่อนละกัน ทีนี้เราเข้ามา เข้ามาตรงนี้นะคะ นี่มันจะมีข้างล่าง เราก็ไปกดเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่งอัน โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็กดที่รูปนี้เลย เลือกสิน เอ้ย เลือกรูปนะคะ ที่เราต้องการที่จะลบพื้นหลังออก อย่างเช่นรูปนี้ อันนี้รูปนี้เราถ่ายภาพสินค้ามาแล้ว มัน มันมีอันนี้ติดลงออกมาเนาะ เราก็จะมาลบพื้นหลังกัน อันนี้กดยกเลิกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูตรงนี้ อันเนี้ย ไอ้ที่มันเป็นลายอะไรนะ ลายตารางอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นภาพ พี เอ็น จี นะคะ หรือว่าภาพที่ไม่มีพื้นหลัง ก็คือสมมุติว่าเราเอาภาพนี้ไปแปะในรูปอื่นเนี่ย มันก็จะเป็นภาพที่แบบไม่มีพื้นหลังเลย อารมณ์เหมือนทำโปสเตอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกกดตรงนี้ก่อนเนาะ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ภาพที่ไม่มีพื้นหลัง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงยางลบตรงนี้เลย เราก็ซูมเข้าไปเนาะ ดูว่า โอเค เราก็ลบมันเลยนะคะ ง่ายมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าใครเป็นแบบภาพใหญ่ สำหรับรูปภาพรูปนี้ทุกคนที่แบบทุกคนเห็นว่ามันเป็นลายตารางเยอะๆอยู่แล้วอ่ะ ก็เพราะว่าเราอ่ะถ่ายรูปนี้มาจากแอปแอปนึง ซึ่งแอปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแอปลบพื้นหลังอยู่แล้ว เออ ถ้าเป็นรูปปกติอ่ะมันก็จะเป็นแบบมีสีเต็มพื้นที่ แล้วทีเนี้ยเราค่อยไปกดตรงลายตารางหมากรุก เสร็จแล้วเราค่อยมาเริ่มลบกันได้เลยอย่างนี้นะคะ เออ หรือว่าถ้าใครที่แบบเหมือนมีพื้นหลังใน layer อื่นน่ะ เออ เราก็ไปดูแล้วเราก็ไปกดเป็น layer แบบตารางหมากรุก ซึ่งสีเขียว เอ้ยไม่ใช่ สีขาวกับสีดำอ่ะ มันก็เป็น รูป พี เอ็น จี เหมือนกัน รูป พี เอ็น จี เนี่ยก็คือรูปที่ไม่มีพื้นหลังเนาะ เราสามารถเอาไปแปะในรูปอื่น แล้วก็เราสามารถเห็นพื้นหลังปกติของรูปอื่นได้อย่างนั้นนะคะ ใช่ไหม เราก็อาจจะซูมแล้วก็ค่อยๆลบเอาได้ เดี๋ยวนุ่นจะมาบอกแอปแอปหนึ่งที่มันแบบเป็น life hack มากๆนะคะ คือเป็นแอปที่ถ่ายรูปสินค้าแล้วก็ไม่ติดพื้นหลังด้วย แต่ว่าใช้ฟรีได้แค่สามวันนะคะ แล้วถ่ายออกมามันก็ดูดีมีสไตล์มากเลย แล้วทีนี้พอเราลบภาพพื้นหลังของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็กด รวม รวม layer นะคะ โดยการที่เราไปกดตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถ กดกลับตรงนี้เพื่อที่จะบันทึกภาพเป็น พี เอ็น จี แบบพื้นโปร่งใสได้เลย ไปดูว่า นี่เขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ สมมุติเราเอารูปนี้ไปแปะ ในพื้นหลังอันอื่นดูสิ อย่างเช่นเราจะเข้าไปที่แกลเลอรี่ใช่ไหม แล้วเราจะลอง เราจะลองเอาภาพเราไปแปะในพื้นหลังที่แบบมีสีแบบนี้นะคะ เราก็ กดไปเลย เลือกที่ตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่งอัน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ยังไงนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราไปเลือกตรงลายลายตารางหมากรุกเนาะ ก็คือภาพที่ไม่มีพื้นหลัง แล้วก็กดเข้าไปที่ กล้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก ที่เราทำเมื่อกี้เลยเห็นไหม ภาพที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะแบบ มีความแบบโดดเด้งออกมาทันทีไม่มีพื้นหลังเลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็ ตึ๊ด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  แบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามนุ่นได้ที่ YouTube Araya psk นะคะ หรือว่าเพจนุ่นขายของออนไลน์นุ่นออนไลน์ช้อปปิ้งมอลล์ในเพจนี้นะคะ นุ่นก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนวิธีการทำคอนเทนต์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์หรือว่าใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำในออนไลน์นะคะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนุ่นไว้นะคะ นุ่นก็จะผลิตคลิปในทุกๆอาทิตย์เลย